โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องโกเอารถคันเก่าสี่คูณสี่มาวิ่งนะครับ นี่น้องโกทำสนามเองนะครับเพื่อนๆ นี่น้องโกเอาแคร่มาตั้ง แล้วก็เหล็กสองแท่ง แล้วก็เซิร์ฟสเก็ตสองอันนะครับ นี่คือทางลงนะครับ ฝั่งนู้นถ้าจะลงชนแน่เลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ดู ลงทางนี้ก็น่าจะได้นะครับ นี่ ลงอย่างนุ่มนวล เดี๋ยวน้องโกลองเอารถขึ้นหน่อยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยล้อหลังไม่ได้ ชึบ นี่ เอาเกิบนะครับมาวาง ชึบ อ้าย ล้อหล่น ชึบ โอเค
ฮัลโหลนะโก้ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเอารถสี่คูณสี่คันเก่ามาวิ่งเล่นสนามอยู่ครับ
โอ้โหสนามน้องโก้ทำเองเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
โหน่าสนุกจังงั้นเดี๋ยวพี่แอมไปเอารถพี่แอมมาเล่นด้วยนะครับ
โอเคครับ ว้าย เอ๋เอ๋ทำไมรถนักโกเลี้ยวไม่ได้เนี่ย
มานะคะน้องโก้เฮ้ยน้องโก้ขึ้นได้ด้วยเดี๋ยวพี่แอมเซ็ตรถแป๊บนึงนะ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ตรงนี้ลื่นๆ อึดจุ๊บ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันเป็นอะไรทำไมมันเลี้ยวไม่ได้
พี่แอมเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูกันว่าพี่แอมจะขึ้นได้หรือเปล่าไปแล้วนะคะน้องโก้ ต้องค่อยๆมือเบาๆ เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นได้แล้วรองเท้า เฮ้ยไปไป ค่อยๆไปเอ้ยเฮ้ยจะตกไหมนี่จะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกไปเลยไปเลย ไปเลย เฮ้ยพอแล้ว
ตรงนี้ลื่นใช่ไหมคะน้องโก้
เสร็จแล้วครับ
ดูซิพี่แอมจะลงได้ไหมอุ้ย อ้าวติดติด นี่ไงติดที่เหยียบตรงนี้นะ
มา ติดตรงไหนตรงนี้
อ่ะน้องโก้ลองใส่รองเท้าดูนี่
โอเค
มาลงแล้วนะ
เฮ้ยซับแรงกระแทก
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นลื่นถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ ยพี่แอม
ถอยก่อนถอยก่อน
ไหนนกก็มั่ง
มันก็จะขึ้นได้หรือเปล่านะ
เอ้ย อีกแล้วรถเลี้ยวเอง
แล้วก็ล้อตกล่องไปแล้ว แต่พี่แอมจะลงตรงสเก็ตบอร์ดตรงนี้นี่เซฟสเก็ต โอ้โห ต้องโค้งนะคะเพื่อนๆดูซิพี่แอมจะโค้งได้หรือเปล่า อุ้ย อ้าวอุ้ย ตกตก อุ้ย นี่ เอ้ยโอ้ยโอเค
โอ้ยรถตก พี่แอมใช้มือไม่ผ่านหรอกครับพี่แอมพี่แอมใช้มือเนี่ย
โหห้ามใช้มือเหรอครับนะโกะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่เอ็มลองใหม่แล้วกัน
มันจะได้เป็นการฝึกทักษะครับ
ไปอ่ะเห็นไหมน้องโกะตกแล้ว
อ่า พี่แอมลง
โอเคเดี๋ยวพี่เอ็มลองใหม่นะคะเพื่อนๆเมื่อกี้พี่เอ็มใช้มือไม่ผ่านเลยนะโกะบอก ยืบ ขึ้นไปแล้วจ้า เอ้ยเอ้ย
มาแล้วนะจ้าพี่น้องกำลังขึ้นไปแล้วจีผ่านบ่นี่ มาแล้วนะจ๊ะเอ
เอ้ย้
ยซับแรงกระแทกได้ดี
เอ้ยเดี๋ยว อุ้ย
โอเคจ้า
เดี๋ยวพี่แอมไปลงฝั่งนี้บ้างนะครับน้องโกะ
ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะจ๊ะ
เอ๊มันจะลงได้หรือเปล่าน้องโกะทำทางไว้แคบมาก นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันจะชนไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยล้อตกไหมไม่ตกโอ้โอ้ยเกือบเกือบ โอ้ย
เฮ้ยพี่แอม
ครับโอ้ยมันติดนะครับน้องโกะ
ตรงนั้น ตรงตรงนั้นไม่น่ารอดครับพี่แอมชนแน่นอน
นี่เย้พี่แอมผ่านแล้วครับน้องโกะ อ้าวน้องโกะ น้องโกะได้ยินไหมพี่แอมผ่านแล้วนะ
ฮะ เฮ้ยพี่แอมมาแล้วเหรอ
ใช่ เย้
<laughs> แล้วก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยเลยเนี่ย รถน้องก้มเป็นอะไรนักหนา
เอ้ยไปเชียร์น้องโกะดีกว่า <coughs> ไปน้องโกะไปเลยครับ อุ้ยระวังนะน้องโกะอย่ารีบอย่ารีบอ่า
ว้า
ตกเลย
รถน้องโก้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับพี่แอมสงสัยน่าจะพังไปแล้วละมั้งระบบ servo น่าจะพังไปแล้วครับพี่แอม
ครับ
โอ้โห เก่าจริงๆเลยรถคันนี้ โอเคเพื่อนๆน้องโก้ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวน้องโก้ไปซ่อมรถคันนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวพี่แอมเล่นต่อนะครับน้องโกะ นี่อย่างมันเลยเพื่อนๆ
มาเอาใจลุ้นให้พี่แอมนะครับ
โอ้
โอ้โห